เสร็จแล้วจะลงแล้วครับ เกงขาไว้เอาขาหนีบถังไว้เลยแล้วเกงไว้อะเอาต้องเอาขาหนีบถังไว้
ไม่รู้ว่ะ
ใช่ ต้องลองครับ
เสียวได้นี่
ต้องลองเปิดโลกทัศน์ ใหม่ในการขับขี่
ฟังไม่เชื่อ
เปิดโลกทัศน์ใหม่ในการขับขี่นะครับ M slash นี่จะลงทางชัน เอาเฮ้ย
กลัวอะไรยามาฮ่าสักอย่างไป
แล้วระหว่างทางนี้กับทางนั้นอันไหนมันใกล้กว่ากันวะ
ทางนู้นไกลกว่าทางนี้ใกล้กว่า
ใช่เหรอ
เออ
มันบอกว่า
เฮ้ยใช่เอ้า
เดี๋ยวดิ
ตาย
มาโอ้โหมาครึ่งทางแล้ว
ใช่เหรอ
มาครึ่งทางแล้วนะครับ
ครึ่งทางนะครับตอนนี้กำลังทำใจอยู่
ยังไงลงทางนี้แหละ
33ต้องหลบก่อนนะ
เอา เฮ้ยตรงนี้มันบ่ออะไรวะบังบ่อดินเนี่ย ได้ไปสำรวจไหม
โอ้สูงแล้วนี่
เฮ้ยไม่สูง เรามีโอ้แล้วเบรกมีไหมทำไมก็เบรกดิ
ดูเด้อ
เออ
อ๋อ
ส่งตัวให้ดี เอา
เอาเก่งตัวดีๆ
โอ้ เสียวเว้ย
เฮ้ยอย่ามาหยุดกลางคันดิเดี๋ยวมันคว่ำนะหยุดกลางคันอ่ะ
เดี๋ยว
ลงก็ลงไปเลย
เหรอ
เออ
มันยากนะ
ยากอะ
เฮ้ย
ชันแล้วนี่
เดี๋ยวลงให้ดูมาเดี๋ยวขี่ลงให้ดูมา
คันนี้นะ
เออ
ได้เหรอ
มา เฮ้ยพูดเล่นนะ
แม่
ขี่ลงเลยเดี๋ยวนำร่องให้ดูก่อนเอา
<laughs>
เอาไป
เนี่ยทำตามบังเขาเนี่ยเดี๋ยวบังเขา นี่แล้ว
พอ
บังสายป่านะครับแค่แข้งมีแต่แผล
แข้งมีแต่แผลอ่ะ อ้าวหาแล้วรถไม่ติดแล้วครับ ลงเกียร์สองเลย
บังลงนะครับ เฮ้ย เฮ้ยบังรถดำเลย
โอ้ ลงไปแล้วเว้ย
เอา ทางนู้นก็ถอยหลังเอา ยังไง
ขึ้นไหนไหมเนี่ย
ได้ เออ ตรงดินแล้วได้แล้ว โอ้แรงก็เหลือ
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว บังไปแล้วบังเลื่อนลงไปแล้ว
จะได้ลงยังไงวะเนี่ย
ฮะ
ไป
ไป
ไม่มีตัวเลือกแล้ว โอเคครับ
ไปค่อยๆปล่อยไปเบรก มือตีนพร้อม เก่งไว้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  เก่งไว้ โอ้โหสุดยอด <laughs> อะดรีนาลีนหลั่งเลยตื่นเต้น <laughs> ไปไปเจอกัน โอ้เอ็มสแลดลงมาแล้วครับ ลงทางชัน <laughs> เจอกันเจอกัน โอ้โหสุดยอดครับ จบคลิปนะครับเดี๋ยวตามบังไปเล่นเนินนู้นก่อน บ๊ายบาย